หลายคนสงสัยว่าผู้คนในสมัยกรุงศรีอยุธยาและในยุคปัจจุบัน มีอาหารการกินเหมือนกันหรือไม่ วันนี้เราจะย้อนอดีตไปดูกับข้าวกับปลาและอาหารการกินต่างๆของชาวกรุงศรีอยุธยาในอดีตกันครับ จากบันทึกของโตเมปีเรส นักเดินทางชาวโปรตุเกส ได้บันทึกไว้ถึงอาหารการกินในสยามหรือในกรุงศรีอยุธยา ช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง พระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบของกรุงศรีอยุธยา โดยเขาบันทึกว่าสยามมีข้าวอุดมสมบูรณ์ มีเกลือ ปลาเค็ม สุรา และผักมากด้วย เคยมีเรือนำสินค้าเหล่านี้มามาลากาถึงปีละ สามสิบ ลำ จากบันทึกดังกล่าวแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของกรุงศรีอยุธยาและดินแดนสยามในเวลานั้น ซึ่งก็คงจะไม่แตกต่างไปจากปัจจุบันที่เต็มไปด้วยอาหารสด พืชพันธุ์ธัญญาหาร และผักผลไม้นานาชนิด ต่อมาราชทูตลาลูแบร์ราชทูตของฝรั่งเศส ที่เดินทางเข้ามาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็ได้บันทึกถึงอาหารหลักของชาวกรุงศรีอยุธยาว่า คือข้าวและปลา ดังมีใจความว่า ข้าวเป็นพืชผลเก็บเกี่ยวทางการเกษตรอันสำคัญของชาวสยาม และอาหารอันดีที่สุดของพวกเขา ทำให้มีกำลังวังชาและพ่วงผี จากบันทึกดังกล่าวทำให้เรารู้ว่า ข้าวเป็นอาหารหลักของบรรพชนเรามาตั้งแต่โบราณ โดยข้าวในพื้นถิ่นมีอยู่อย่างน้อยสองชนิด คือข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า โดยเฉพาะข้าวเหนียวซึ่งเป็นที่นิยมบริโภคกันมาอย่างหลากหลาย เราสามารถพบอิฐที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารต่างๆ ในกรุงศรีอยุธยา จะปนด้วยแกลบของข้าวเหนียว อย่างไรก็ตามเชื่อว่า ชาวอยุธยาบริโภคทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละครอบครัว และพื้นเพของแต่ละพื้นถิ่น สำหรับพื้นที่ปลูกข้าวนั้น มีกระจัดกระจายอยู่รอบนอกพระนคร ซึ่งเป็นท้องทุ่งต่างๆไกลสุดลูกหูลูกตา ทุ่งนาเหล่านี้เป็นทั้งแหล่งผลิตอาหารเลี้ยงชาวกรุงศรีอยุธยาในฤดูเพาะปลูก และเมื่อเกิดสงคราม ทุ่งนาเหล่านี้จะกลายเป็นปราการทางธรรมชาติที่สำคัญในการยับยั้งกองทัพของข้าศึก เพราะในช่วงฤดูน้ำหลาก ทุ่งนาเหล่านี้จะแปรสภาพกลายเป็นทะเลสาบภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ จนทำให้ข้าศึกไม่สามารถตั้งทัพอยู่ได้ ทุ่งนาสำคัญสำคัญที่ใช้ในการเพาะปลูกข้าวของกรุงศรีอยุธยาก็เช่น ทุ่งขวัญ ทุ่งลุมพลี ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะเมืองอยุธยา ทุ่งภูเขาทอง ไปจนถึงทุ่งบางบาน ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ยังมีทุ่งปากคราน ทุ่งมหาราช ทุ่งหันตรา ทุ่งชายเขื่องเป็นต้น ท้องทุ่งเหล่านี้นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของอยุธยาแล้ว ในคราวเสียกรุงครั้งที่สอง กองทัพพม่าก็ได้เข้ายึดทุ่งนาต่างๆ เพื่อใช้ในการผลิตอาหารเลี้ยงกองทัพของตน ในระหว่างการปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาที่ยาวนานกว่าหนึ่งปี นอกจากนี้ท้องทุ่งต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น ยังมิได้ใช้ในการเพาะปลูกข้าวเท่านั้น หากแต่ยังใช้ในการปลูกพืชเกษตรกรรมอื่นๆ เช่น มัน แตงกวา ฟักทอง กะหล่ำปลี ผักกาด หมากพลู มะขาม มะพร้าว มะกรูด กล้วย และสับปะรดเป็นต้น สำหรับอาหารหลักที่ทานคู่กับข้าวของคนกรุงศรีอยุธยานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำจืดที่จับได้ตามแม่น้ำลำคลอง การจับปลาดูจะเป็นวิถีชีวิตของคนไทย ทั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้ ทั้งนี้เพราะในแม่น้ำลำคลองล้วนเต็มไปด้วยปลานานาชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูน้ำหลากที่กรุงศรีอยุธยาจะต้องประสบกับน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี จนพวกเขาปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ด้วยการสร้างบ้านเรือนใต้ถุนสูงเหนือพื้นดิน ใต้ถุนเหล่านี้ใช้เป็นที่ผูกเรือหรือเก็บเรือในยามที่น้ำท่วม ส่วนในยามหน้าแล้ง ใต้ถุนก็ใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมต่างๆของครอบครัว นิโคลัสแชร์เวสได้บันทึกถึงประโยชน์ของน้ำท่วมในกรุงศรีอยุธยาว่า สิ่งที่ให้ประโยชน์ในกรณีที่มีน้ำท่วม ก็คือมีปลาเป็นอันมาก และมากเสียจนกระทั่งว่า แม้ไม่ต้องลงจากเรือน คนหนึ่งๆจะตกปลาได้ภายในหนึ่งชั่วโมง พอใช้บริโภคไปได้หลายวันเลยทีเดียว แม่น้ำลำคลองยังไม่ได้เป็นแหล่งจับปลาของชาวกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับ หากแต่ยังมีสัตว์น้ำอื่นๆมากมาย เช่น กุ้ง หอย เต่า และปลาไหลเป็นต้น เมื่อปลาเป็นอาหารที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือ กรรมวิธีในการเก็บอาหารให้อยู่ได้นาน จึงมีความจำเป็น ชาวอยุธยาจะเก็บปลา หมู หรือเนื้อ ด้วยวิธีการตากแห้ง ปลาแห้งจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการทำกับข้าวได้หลายอย่าง แต่ปลาของคนกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้มีแต่ปลาน้ำจืดนะครับ หากแต่ยังมีปลาทะเลและอาหารทะเลต่างๆ เช่น หอยแมลงภู่ หอยกระพง ปูทะเล แมงดา ซึ่งจากหนังสือประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรางคณา นิพัฒน์สุกิจ ระบุว่า อาหารทะเลเหล่านี้ถูกนำมาจำหน่ายโดยชาวทะเล และมีจำหน่ายอยู่ที่ประตูท่าหอยของกรุงศรีอยุธยา การที่ชาวกรุงศรีอยุธยาทานข้าวคู่กับปลานั้น สอดคล้องกับสำนวนโบราณที่แสดงความสำคัญของข้าวและปลาที่เรียกควบคู่กันว่า ข้าวปลาอาหาร กับข้าวกับปลา หรือกินข้าวกินปลาเป็นต้น อย่างไรก็ตามแม่น้ำก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยเสมอไปสำหรับการจับปลาหรือทำประมง หมอแกมเฟอร์นายแพทย์ชาวเยอรมันผู้เดินทางเข้ามาในสมัยสมเด็จพระเพทราชาได้บันทึกไว้ในจดหมายเหตุของเขาหน้าที่สามสิบเจ็ดว่า มีพระบรมราชโองการห้ามราษฎรลงอาบน้ำในแม่น้ำ การที่มีหมายประกาศดังนี้นั้นเพราะเหตุในระหว่างนั้นราษฎรที่ลงอาบน้ำในแม่น้ำถูกงูกัดตายกันชุกชุม แต่หมอแกมเฟอร์ก็ยังเห็นราษฎรพยายามอาบน้ำโดยการยืนอยู่บนเรือไม่ลงไปในแม่น้ำเพราะชาวประเทศนี้ไม่อาบน้ำไม่ได้นั่นเอง จากบันทึกดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของวิถีชีวิตของชาวสยามและแม่น้ำที่เป็นทั้งแหล่งอาหารแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคที่สำคัญในชีวิตเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงกับข้าวกับปลาของคนกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับหากไม่พูดถึงกะปิและน้ำพริกก็ดูเหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่างเพราะคนสยามนั้นชอบทานน้ำพริกและกะปิเป็นอย่างมาก ราชทูตลาลูแบร์เคยบอกว่าเขาได้รับเครื่องบรรณาการเป็นกะปิซึ่งแสดงว่ากะปิเป็นของมีค่าและสามารถใช้เป็นของกำนัลมอบให้กับแขกคนสำคัญได้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชปราชญ์แห่งรัตนโกสินทร์ได้เคยเขียนเรื่องราวของน้ำพริกกะปิไว้ในหนังสือของท่านมีใจความพอสรุปได้ว่า น้ำพริกกะปิเป็นการผสมผสานอย่างชาญฉลาดของคนไทยมาตั้งแต่โบราณ โดยนำความเผ็ดและความเค็มมาเป็นรสชาตินำทำให้เกิดความกลมกล่อมของรสชาติอาหารทานกับเครื่องแนมซึ่งมีทั้งผักสดผักต้มควบคู่กับเนื้อปลานานาชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องบริโภคในช่วงที่อากาศร้อนน้ำพริกจะสร้างสมดุลทางธรรมชาติให้กับร่างกายได้อีกทางหนึ่ง สำหรับกะปิน้ำปลาปลากระพงและปลาทูนั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาสามารถจับจ่ายหาซื้อได้ที่ตลาดแถววัดพนัญเชิงโดยพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชาวบ้านยี่สารบ้านแหลมเมืองเพชรบุรีบ้านบางตะบูนเป็นผู้นำมาขาย ต่อมาในยุครัตนโกสินทร์นะครับผู้คนในภาคกลางได้มีการเติมน้ำตาลเข้าไปในน้ำพริกด้วยเพื่อเพิ่มความหวานเข้าไปอีกหนึ่งรสชาติก่อนที่จะมีการประยุกต์เติมความเปรี้ยวเข้าไปจนทำให้น้ำพริกมีจำนวนมากมายหลากหลายมาจนถึงทุกวันนี้ทั้งน้ำพริกกะปิน้ำพริกมะขามน้ำพริกปลาแห้งเป็นต้น อีกเรื่องหนึ่งที่จะดูโดดเด่นสำหรับกับข้าวกับปลาของชาวสยามก็คือการประดิษฐ์ประดอยตกแต่งอาหารกล่าวกันว่าสุภาพสตรีอยุธยาจะต้องเรียนรู้ถึงการตกแต่งสำรับอาหารเพื่อบ่งบอกถึงความเป็นกุลสตรี ในเรือนของเจ้านายสำรับอาหารจะถูกตกแต่ง แกะสลักด้วยลวดลายต่างๆอย่างวิจิตรบรรจงหรือแม้กระทั่งการจัดเรียงระเบียบของอาหารน้ำพริกผักต้มปลาก็จะวางแยกกันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามจนชาวยุโรปที่พบเห็นสำรับกับข้าวของชาวอยุธยาถึงกับเรียกสำรับอาหารเหล่านี้ว่าอาหารสำหรับดูเพราะมันสวยงามจนไม่มีใครกล้าที่จะกินเลย คนสยามในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็เหมือนคนในยุคปัจจุบันที่จะทานข้าวสามมื้อ เช้า กลางวัน และเย็น มื้ออาหารจะเป็นที่รวมวงศาคณาญาติอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ไปจนถึงลูกหลาน อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราคิดว่าการรวมวงศาคณาญาติเพื่อร่วมรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนั้น คงจะมีการพูดคุยกันเอิกกระเริกสนุกสนาน แต่ความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย มานูเอล โลบาโต ชาวโปรตุเกสบันทึกไว้ในบันทึกของเขาว่า บ้านทั้งบ้านจะเงียบเชียบก็ตอนทานข้าวหรือบริโภคอาหารกันนี่แหละ บันทึกดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า ชาวอยุธยามีจารีตที่ถือคติว่า เวลารับประทานอาหารเป็นเวลาพิเศษห้ามรบกวน ทั้งยังไม่นิยมพูดคุยเรื่องต่างๆในวงสำรับอาหาร แต่จะพูดคุยกันก็ต่อเมื่อกินข้าวอิ่ม เก็บสำรับกับข้าวเรียบร้อยแล้ว การทานอาหารในสมัยนั้นจะใช้มือรวบข้าวผสมกับกับข้าวแล้วส่งเข้าปาก ส่วนน้ำแกงจะมีช้อนสำหรับตัก ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารก็มีหลากหลายตามฐานานุรูป มีทั้งภาชนะดินเผา เครื่องกระเบื้อง กะลามะพร้าว ไปจนถึงใบตองธรรมดา สำหรับมื้ออาหารของเหล่าบรรดาขุนนางหรือผู้สูงศักดิ์ จะแยกสำรับไว้สำหรับแต่ละบุคคลเป็นพิเศษไม่ปะปนกัน เมื่อพูดถึงอาหาร หากไม่พูดถึงเครื่องดื่มประเภทสุราสำหรับคนกรุงศรีอยุธยาแล้ว ก็ดูเหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ สุราหรือว่าเหล้านับเป็นเครื่องดื่มที่อยู่คู่สังคมไทยมาเป็นเวลานาน แม้จะไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเริ่มต้นครั้งแรกเมื่อใด แต่อย่างน้อยโตเมปีเรส นักเดินทางชาวโปรตุเกสก็บันทึกเอาไว้ในบันทึกของเขาว่า สุรามีอยู่มากมายมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง หรือช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนต้นแล้ว บุคคลในแทบทุกระดับชั้นของกรุงศรีอยุธยานิยมการดื่มเหล้า อย่างเช่น ถ้าเป็นระดับพระบรมวงศานุวงศ์ก็มีคำราชาศัพท์ของการดื่มเหล้า ก็คือเสวยน้ำจันทร์ ในขณะที่ประชาชนระดับสามัญก็นิยมดื่มเหล้าเป็นนิจสิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆ แต่เหล้าไม่ได้ใช้ในการดื่มเพื่อเฉลิมฉลองหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หากแต่ยังใช้ในการบวงสรวงในพิธีกรรมต่างๆ ตามหลักความเชื่อทางศาสนา รวมทั้งในการทำสงคราม เหล้าก็เป็นเครื่องดื่มที่ถูกนำมาปลุกปลอบขวัญและกำลังใจของกำลังพลก่อนเข้าทำการสู้รบ เหล้ายังเป็นเครื่องดื่มที่ถูกนำมาผสมหรือหมักกับสมุนไพรเพื่อใช้ดื่มเป็นยารักษาโรค หรือเพื่อชูกำลังตามความเชื่อของแต่ละบุคคล หรือความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย อย่างไรก็ตาม จากบันทึกของชาวต่างชาติแสดงให้เห็นว่า การดื่มเหล้าในกรุงศรีอยุธยานั้น ดูจะไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมเท่าไหร่ ลาลูแบร์บันทึกเอาไว้ว่า การบริโภคสุราเป็นเรื่องน่าละอายในสังคม ส่วนนิโคลัสแชเวสกล่าวว่า นักเลงสุราไม่ใช่คุณสมบัติของสาธุชน ต้องแอบกินอย่างซุกซ่อน จากบันทึกดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า การดื่มสุราถูกตีกรอบด้วยหลักศีลห้าของพระพุทธศาสนานั่นเอง อย่างไรก็ตาม การดื่มสุราในกรุงศรีอยุธยานั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเพณีนิยมที่กระทำกันโดยปกติไม่ต่างจากในปัจจุบัน สำหรับย่านจำหน่ายเหล้าของชาวกรุงศรีอยุธยานั้น จะตั้งอยู่บริเวณตลาดเสาชิงช้า หน้าโบสถ์พราหมณ์เก่า ในตัวพระนคร บริเวณนี้จะขายเหล้าหรือสุรานานาชนิด โดยเฉพาะสุราเข้มและสุรากระแช่ จากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดประดู่ทรงธรรม แสดงให้เห็นถึงพ่อค้าชาวจีน ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายเหล้าให้กับชาวบ้านในกรุงศรีอยุธยา โดยในร้านจะมองเห็นโถหรือไหสุรานานาชนิด ตั้งวางจำหน่ายอยู่ และพ่อค้าจะตวงสุราจากไหใส่ภาชนะของลูกค้าที่ถือมาด้วยเพื่อขอซื้อ นอกจากนี้ชุมชนของชาวยุโรปในอยุธยาเช่น หมู่บ้านโปรตุเกส และหมู่บ้านฮอลันดา ก็ดูจะมีความเป็นไปได้ที่เป็นสถานที่ดื่มกินสุราของชาวต่างชาติ ที่อาศัยอยู่ในอยุธยาขณะนั้น ทั้งนี้มีการขุดค้นพบขวดแก้วใส่ไวน์ที่หมู่บ้านฮอลันดา ซึ่งตรงกับบันทึกของลาลูแบร์ที่ว่าฮอลันดาและอังกฤษเป็นผู้นำเข้าเหล้าองุ่นจากยุโรปและเปอร์เซีย ชาวกรุงศรีอยุธยายังรู้จักการดื่มชา ดังที่บาทหลวงเดอโชซี บันทึกไว้ในจดหมายเหตุรายวัน การเดินทางสู่ประเทศสยามของเขาว่า พอเราเข้าไปถึง เขาก็นำน้ำชาในกากระเบื้องเคลือบมาเลี้ยงดู จากข้อความดังกล่าวจะเห็นได้ว่า การต้อนรับแขกผู้มาเยือนของชาวกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้น คือการต้อนรับด้วยการเสิร์ฟน้ำชา นอกจากชาแล้วนะครับ คนอยุธยาก็ยังรู้จักการดื่มโกโก้ที่นำมาจากโปรตุเกส รู้จักการดื่มกาแฟที่นำมาจากอาระเบีย รวมถึงรู้จักการสูบบุหรี่หรือยามวนที่นำมาจากเปอร์เซีย ซึ่งก็ถูกนำมาผสมผสานกับบุหรี่ใบตองแห้งแบบดั้งเดิมที่ชาวกรุงศรีอยุธยามีอยู่มานมนานแล้ว เรื่องราวของอาหารการกินสำหรับชาวกรุงศรีอยุธยาและชาวสยามในยุคนั้นยังมีอีกมากนะครับ รายการของเราจะทำการค้นคว้าและนำมาเสนอต่อท่านผู้ชมในโอกาสต่อไป